CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับสกัดนะครับตัวนี้ เท่าที่ดูใน Pro League นะครับก็เป็นตัวที่ยังเก่งเหมือนเดิมเออถึงแม้ใน rank ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นในช่วงนี้เหมือนกันนะครับผมว่า เป็นเฉพาะทางเหมือนเดิมเออเหมือนกับโอเมนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามาทุบผมเนี่ยเกมนี้ <laughs> เฮ้ยเขามาปาดผมเออต้องพูดอย่างเงี้ย ต้นเกมไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเพื่อนๆอยาก อืมขอลาก่อน อยากรู้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน ไม่เคยเหมือนกันนะเอาสกัดมาชนโอเมนผมหยิบสกัดมาก่อนเลยเขาก็เอามาแก้ทางผมน่าจะใช่นะครับ โอ้โหทุบตอนมันสองด้วยใส่กันเลยใส่กันเลยดีวะใส่กันเลยดีวะใส่กันเลยดีวะแต่ว่าเราต้อง สวนสวนไม่มี assist นะครับสวนจังจังหวะนี้ ถ้าวัดกันตรงๆผมไม่มี flicker ผมว่าผมเสร็จ ไม่ไหวนะฮะดูแค่นี้ดูแค่ดูดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ที่ถ้าไปแกออกทารอนมานี่ไม่ต้องสืบเลยโดนปาดออกตัดเลือดโดนปาดแน่นอน มาเดี๋ยวเราไปแก๊งกันที่เลนโบสเลยโอ้โหดากอนแชนโคตรสวย ก็ทำตามแพทไปนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าในแรงมันมีแค่สล็อตสามแบนนะครับ หนึ่งทุบสะบัด ตามหน่อยตามหน่อยเออกูลึกล้ำเลยกูลึกล้ำอืม กูลึกลับเลยเพื่อนโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ระวังเด้อโอเมนอยู่แถวนี้เด้อ ทางกลับมาโดนนะ เออต้องแพนเลยครับแพนนี่ไงโดนพวกนี้ เพื่อนมารับไหมแล้วเพื่อนมาดึกโอ้โหมัน flicker ปาด แล้วหลบมาได้ครับทูเรน อ้าวเรื่อยอย่างจัดแต่ว่าตายอยู่ดีนะครับ มา ถ้าเป็นโอเมนใช่ไหมก็เป็นไนท์เพลทนะครับ อันนี้ก็จะลดความเร็วในการโจมตี เขาลดลงก็อาจจะไม่ตายหรือเปล่า เออ อันนี้หรือเปล่านะครับ ไม่เคยเอามาชนจริงๆ <laughs> ไม่เคยลองด้วย แล้วก็ไปกันที่ไกอาร์สแตนดาร์ดเลยครับ ผมว่าชิ้นนี้มันเหมาะกับแท้งโคตรๆเลยนะ ช่วงต้นเกมอันนี้ก็จะโดนแล้วตีเด้งเลือดนะครับ เอามาเด้งเลือดสู้ เออสมมติว่าเจอ mage สาย poke อะไรอย่างนี้นะครับ เช่นมวยอะไรเงี้ย มวยต่อยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเด้งเลือดสู้นะครับ สะบัดให้ก่อนเลย ส่องไปแล้วล็อกด้วย ล็อกว่าวแบบนี้ ถ้าสู้ไม่ได้นะครับ ต้องรุม เออ แรงประมาณนี้เรียกเพื่อนรวมกลุ่มพอมาอยู่ครับ พอพอเพื่อนพอพอมาอยู่ แล้วมาเร็วด้วย แล้วจะเกมด้วยนะครับ เราได้ Dark Slayer ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูช่วงนี้ ไม่ได้จริงๆครับ มาเอาในเรื่องของการเงินเพื่อนถามว่ามาใน stream ว่าทำยังไงใช่ไหมแบบว่า เออเงินถึงจะนำนู่นนี่นั่นนะครับ เก็บไอ้พวกนี้ เรื่อยๆเก็บไอ้พวกนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ตาย ขอแค่นั้นเลย อาจจะแต่ตายน้อยที่สุดมันก็ต้องตายอยู่แล้วนะครับ ในเกมเกมนึง แต่ตายน้อยที่สุดนะครับ ที่เขาเดินแบบนี้มันมันแปลกๆ แต่ว่าไม่มีว่ะอ้อยมันอยู่กลาง <laughs> เฮ้ยมันกล้าเล่นเกิน มีชูริเคนแล้วก็ ดูดเลือดนิดหน่อยยังไม่ได้ทารอนเต็มนะ จะเดินซัดเลยครับ แสดงว่าเขามั่นใจหยิบมาแก้ทางแน่นอน มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอเคพุ่มบน ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่พุ่มขวาหรือพุ่มบน ก็สรุปเห็นว่าพุ่มบนนะครับ แต่ก็ อืมสะบัดไป นาขอจะมาครับ นาขอจะมา นาขอจะมา จะมา แต่เราใส่ก่อน เราใส่ก่อน เราใส่ก่อน อืม ตายซะ วิ โอ้โห ไม่เกยเสียเชิงหมา เฮ้ย กูพาเพื่อนตายไปเนี่ย โอ้ โทษทีว่ะเพื่อน เกมมามานี่ ชอบโยน เกมน้ำน้ำที่ชอบโยนนะ ขอสักหนึ่งดอก ปะตอนนี้ให้ไฮยาเตะลงไปด้านล่างแทนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะว่าตัวมันเพก็ เรียกเพื่อนมาลงนะครับ ดูว่าเพื่อนฟาร์มจบไหน ถ้าจบเราก็เรียกรวมกลุ่มมาเลยนะครับ แค่นั้นเลย แล้วถ้าเพื่อนไม่มาก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ในเพลทไกอาร์เซนดาแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนเลยนะครับ สกัดมันจะดีกับพวกมีเลือดมีเกาะเออยิ่งเจอไอ้ไอ้จิ้วจิ้วบ่อยๆนี่ครับเกาะสะท้อนทำงานโคตรดี แล้วขวาสอง แต่ว่าต้องกลับไปกันบ้านนะครับเหมือนจะให้เตะโดโซโล่ไปนะครับ สะบัดกันล็อกไปก่อนต้องออกไป เคลียร์ทิ้งไปก่อนนะตรงนี้ คือถ้าเราโดนล็อกนี่ตายเลยนะครับ ไปไม่ทัน โอ้แต่เล่นสวยครับตรงนี้ ไปหาการเงินต่อนะครับตอนนี้เงินเราที่สี่ คือกันระแวง อย่างอย่างหนึ่งเลยคือถ้าเป็นตัวแพ้ทางนะครับผมก็จะระแวงว่าเฮ้ยอาจจะโดนล็อกอาจจะโดนลุมแล้วก็ตายนะครับมันก็อาจจะเดินยากหน่อยทั้งในเลนเอยแล้วก็ตรงแม่น้ำด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนจับดักตายตอนไหนแม้ตัวถึกก็โดนแน่นอน ฟาร์มมาเรื่อยๆครับ ตัวเราถือกับไกอาเด้งสู้เลย ทุบครับ อ่าสามารถทุบได้นะเหมือน อารมณ์เหมือนยอดยิงในพุ่มเลย อารมณ์เดียวกันนะครับ บังให้เพื่อน โอ้โหไม่เห็นนะครับว่า แครี่มันมาหลังผมก็ไม่รู้ บังให้เพื่อนตรงนี้กับป้อมไม่ทันเอง โดนล็อกนี้ก็ตายครับแต่ว่าเรามาสวน โอ้โหแม่งเลยเชิงสองโหนตายครับแต่ว่ายื้อยื้อยื้อหน่อย โอเค มึนๆหน่อยครับวันนี้ เหมือนทุกวันนะไม่ได้มึนหน่อยๆมึนทุกวันนะ เหมือนเดิมเพื่อนนาคอส จะเล่นต้องแจ้งเพื่อนนะครับต้องติ๊กบอกเพื่อน โอ้ยแล้วให้สวยเลย ล็อกไปแล้วด้วยครับ นาคอสก็ได้สวย เพื่อออกจากบ่อมาเลยเดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านอีกแล้ว หลังจากที่เราได้เกาะสะท้อนมานะจริงๆในแข่งเนี่ยหรือว่าการเล่นสกัดอ่ะมันจะออกเป็นพวกร็อกชิลมานะครับแต่ว่าผมอยากสับ อยากสับไปแบบหนึ่งนะครับก็กดดิบเชอร์ อาจจะเป็น ตามด้วยโอฟตามด้วยล็อกชิลอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าโดยรวมแล้วถ้าเล่นแบบ ไม่เอาคอนเทนต์พ่วงมาแบบผมนะครับก็เป็นสายเดิมล็อกชิล อันนี้แค่อยากจะลองเฉยๆจริงๆตัวเรามันสบายนะสบายมากครับเกมนี้อาจจะแพ้ในเรื่องของระยะเอรันดอร์ถ้าโดนไขดีๆครับแล้วก็ ในตัวของโอเมนมีแค่สองตัวเลยหลักๆนะครับที่เหลือสบายๆเลย เจอแบบ อ้อยสปิดเลนมา เราก็ไหวนะครับแค่อาจจะดักจับเขาไม่ได้อืม มวยอย่างนี้ครับตัวฮิตนะครับตัวนี้ น่าจะเจอทุกวันกันอยู่แล้วมวย สบายสบายแล้วสกัด แต่ถ้าจะเล่นก็แบนฟาเรนิโน่ทิ้งไปนะครับ แม่งเอ้ย รีเฟกกูทำกันด้วยอะไรวะ หลบง่ายชิบหายอติสกัด แต่จริงๆก็ไม่ดีนะ เขามีช้างข้างหน้านะครับทับช้างหน้า มันล้างได้สบายสบายครับ ติ๊กเพื่อบอกเพื่อนครับว่าโอเมนขึ้นไปแล้ว อ่านี่ก็เพื่อนรู้ตรงนั้นธรรมดาสบายสบายชิวๆใส่ไปละเพื่อน อืมใส่ไปละใส่ไปละ ไปละ แผงหน้ามันถึกเกินว่ะน้อง โอ้ไม่ไหวเลยตอนนี้ โยนไปสองรอบแก้กันหน่อยแก้กันหน่อย เออมันจะมีจังหวะที่ซีซีมันหมดนะครับไอ้ช้างนี่ มาแล้วนี่ไม่เชื่อผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาบิ้วเป็น Shield of the Lost นะครับ อ่าจริงๆไอไอเทมนี้มันเอาไปแก้พวกตีไวๆเออพวกคิวกอสพวกโอเมนอะไรอย่างงี้นะครับ ในก่อนสะท้อนก็พวกโอเมนตีไกลๆเอ้ยไม่ใช่โอเมน เอรันดอร์เออ นี่ครับถ้าจะเล่นก็ติ๊กบอกเพื่อนเลย ไอตัวนี้เราอาจจะใช้ระยะเวลาหน่อยเวลาหน่อยเวลาหน่อยตีตีดิเออตีจะตายนะจะตายนะ <laughs> ก่อสะท้อนครับ แป๊บๆมาแป๊บๆมาจะต้องกลับ ชิ้นสุดท้ายนี่ผมไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรนะครับแล้วถามว่าทำไมผมไม่ออกอ่า เกาะไฟเออ เกมนี้ก็น่าออกเหมือนกัน แต่อาจจะยืนแช่ไม่ค่อยจะได้นะครับเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะไว เอาพวก อย่างอื่นดีกว่าพวกเลือดเพิ่มขึ้นมานะครับเออเราได้ทุบแรงขึ้นด้วย ตายหมดครับจังหวะนี้มีแต่ตัวแพ้เราทางนี้ ทางนี้มีแต่ตัวแพ้เราต่อยธรรมดาต่อยธรรมดา มีแต่ตัวแพ้เราตรงนี้ โอ้สบาย สบายบรือบอกเลยว่าบรือ มานี่มอบใส่ธรรมะมอบ มอบมันมอบตัวมามอบอีกตัวไอ้นี่ต้องหลบนะครับเราไม่ไหว ข้อดีของสกัดอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเลือดมันจะโลใช่ไหมให้คลิปตีนะครับมันจะเด้งจากไกอาร์แล้วก็ยิ่ง ตีมันก็จะ ได้เลือดคืนกลับมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแทบจะไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียวเออ แต่เลือดครึ่งหลอดเนี่ยแป๊บเดียวใกล้เต็มแล้วนะครับ ไกอาร์เด้ง ความสามารถของสกัดอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเลือดเต็มครับแล้วก็บวกกับหลุมที่ได้เลือดขึ้นมานิดนึง ไม่ต้องกลับบ้านครับเสียเวลา ไม่อยากเล่นเลยว่ะเพื่อนตอนเนี้ย อ่ะให้เขาเสียติ เออเราก็เสียติเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ ย้ำอีกรอบนะครับสิบสี่นาทีผมจะเล่นเหมือนคนแบบ เอ่อเมมมากขึ้นนะครับ กลับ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 จริงๆเราต้องไปทำเลนล่างนะครับเดี๋ยวเราย้ายลงไปเลนล่างดีกว่าอ่า ชิ้นสุดท้ายถ้าจะบวกความ ความถึกเข้ามาที่จะต้องค้ำนะผมว่า นี่เลยแล้วให้ไฮยาเตะเล่นหลัง ให้ไฮยาเตะเล่นหลังไปนะครับ นาคอสล้วงจังหวะสองจังหวะสามอะไรอย่างนี้ มีตัวระยะเยอะสองตัวไม่ไม่เยอะสองตัวนะครับกินให้เพื่อนเลย อย่าเล่นเด้ออันนี้เราเคลียร์ปุ๊บปุ๊บ
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอเค <laughs> โอเคครับผมโอเคครับรีวิวก็จบประมาณนี้นะฮะเรียบร้อย เออกูยังไม่ทันได้สับของเลยเออ เรียบร้อย จบปิ๊ง แม่งภาพเดิมๆเห็นทุกวัน เห็นทุกวัน <laughs> โอเคฮะนี่ก็คือตัวของโปรลีกที่เขาเล่นกัน ยังเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมเอามาแก้ทางเฉพาะทางคล้ายๆกับโอเมนเอามาล็อก มูลาดเจอพวกตัวเบิร์ดเบิร์ดสกัดชอบนะครับเบิร์ดเบิร์ดคืออะไร อย่างเช่นเจออ้อยอย่างเช่นเจอมวยอ่าชุดเดียวนะครับเราไม่ตายคือเราสวนเขาได้เลยเจอพวกนี้สบายๆแล้วสกัดแต่ว่าถ้าจะเล่นแบนฟอร์เรนทิ้งนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อน สวัสดีจ้า